สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ห้า กันยายนค่ะ รัฐมนตรีคลัง จี เจ็ด เห็นพ้องให้จำกัดราคาซื้อน้ำมันจากรัสเซีย เพื่อบั่นทอนพลังการทำสงครามของคุณปูติน โดยจะเริ่มบังคับใช้กับน้ำมันดิบ ห้า ธันวาคมปีนี้ และผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม รัฐบาลรัสเซียขู่จะไม่ขายน้ำมันให้ประเทศที่ใช้เพดานราคา แถมเขย่าขวัญโดย แก๊สพรอม ปิดท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม หนึ่ง ต่อไปไม่มีกำหนด จากเดิมจะเปิดเสาร์ สาม กันยายน อ้างปัญหาน้ำมันรั่วจากเครื่องยนต์ค่ะ เจ พี Morgan เคยเตือนว่าสัญญาณน้ำมันดิบเบรนท์อาจพุ่งแตะ สามร้อยแปดสิบ เหรียญต่อบาร์เรล หากรัสเซียลดปริมาณผลิตเพื่อตอบโต้ชาติตะวันตก ส่วนนักกลยุทธ์ KTAM มองราคามีโอกาสไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญไม่ยากนัก ด้วยหลายเหตุผลสนับสนุนดังนี้ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดดอลลาร์ยี่สิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล คือจุดสูงสุดตลอดกาลของสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ทำไว้เมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันแปด ราคาเคยอยู่แถวหลักร้อยดอลลาร์ระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ ก่อนโดน ยู เอส Shale Revolution กดราคาลงมา สี่สิบถึงหกสิบ เหรียญ กว่าครึ่งทศวรรษก่อนโควิด จนวิกฤตล็อกดาวน์สร้างประวัติศาสตร์น้ำมันติดลบ ก่อนพบวัคซีน คิว สี่ สองพันยี่สิบ ฟื้น demand เปิดฉาก Commodities Super Cycle ซึ่งดำเนินมาเกือบ สอง ปีค่ะ น้ำมันหมดรอบแล้วหรือยัง นักลงทุนจำนวนไม่น้อยคงคิดว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย ลดขนาดงบดุล เศรษฐกิจโลกชะลอ ถดถอย น่าจะยุติวัฏจักรขาขึ้นของราคาน้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์ แต่เราไม่เชื่อเช่นนั้นค่ะ ราคาน้ำมันดิบต่ำไป ดับเบิลยู ที ไอ แปดสิบแปด เหรียญ เบรนท์ เก้าสิบห้า เหรียญ ห่างไกลจาก All Time High ต่ำกว่า สิบ ปีก่อน แถมยังไล่ไม่ทันเงินเฟ้อสหรัฐในช่วงทศวรรษล่าสุด ดังนั้นค่ะ หากราคาน้ำมันดิบจะขึ้นไปใกล้จุดสูงสุดเดิม ก็เป็นเพียง catch up กลับเข้าสู่แนวโน้มระยะยาวเท่านั้นเอง โกลแมนแซคค่ะย้ำซื้อโภคภัณฑ์ณวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม โอกาสเกิดภาวะถดถอยนอกยุโรปใน สิบสอง เดือนข้างหน้ายังต่ำ Commodities ปรับฐานแรง สะท้อนความเสี่ยงมากกว่าสินทรัพย์อื่น จึงสร้างจุดเข้าซื้อที่ดี ยักษ์อย่าง Wall Street มองภาคผลิตอ่อนแรง แต่ภาคบริการยังแกร่ง ส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐแค่ชะลอ แต่ไม่ถึงกับหดตัว และอยู่ใน late cycle ต่อไปสักพักใหญ่ แม้ตลาดหุ้นเผชิญแรงเสียดทานจากเงินเฟ้อสูง และเฟดดำเนินนโยบายเข้มงวด ทว่าปัจจัยมหภาคปัจจุบันสนับสนุนการลงทุนโภคภัณฑ์ ซึ่งมักเป็นแชมป์ปลายวัฏจักรค่ะ ดีลนิวเคลียร์อิหร่านการเจรจาโค้งสุดท้ายเป็นปัจจัยกดดันระยะสั้น ทว่าเงินลงทุนใหม่จำนวนมหาศาลจากต่างชาติ ซึ่งจำเป็นต่อการเพิ่มปริมาณผลิตอย่างมีนัยสำคัญ คงยังไม่หลั่งไหลเข้าสู่อิหร่าน จนกว่าจะรู้ผลเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้ค่ะ ซาอุเริ่มขู่ว่าอาจหั่นปริมาณผลิตหาก supply จากอิหร่านเข้ามาจริง จีนล็อกดาวน์กี่วันกี่สัปดาห์ คงกดดัน demand แค่ระยะสั้น เพราะสุดท้ายก็ปลดล็อกค่ะ เศรษฐกิจจีนถูกสั่งให้ฟื้น ถ้ายังฟุบก็แปลว่าต้องอัดมาตรการกระตุ้นเพิ่มอีก เป็นปัจจัยหนุนราคาโภคภัณฑ์ Under Investment การลงทุนไม่เพียงพอ เพื่อจัดหาพลังงานรูปแบบดั้งเดิม เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเรื้อรังมาหลายปี จน Demand Supply เสียสมดุลอย่างมาก เนื่องจากความต้องการใช้พลังงานเก่ายังคงเพิ่มขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านอันยาวนาน สู่พลังงานใหม่ เปิดโอกาสลงทุนน้ำมันและหุ้นในกลุ่มพลังงานดั้งเดิมค่ะ กองทุนเปิด KTAM Oil Fund หรือ เค ที Oil ระดับความเสี่ยงกองทุนเท่ากับ แปด ลงทุนในหน่วยของ Invesco ดี บี Oil Fund ซึ่งเป็นกองทุนหลัก ลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ณ สอง กันยายน สองพันยี่สิบสอง ถือสัญญารุ่น แจน สองพันยี่สิบสาม ดังนั้น เอ็น เอ วี อาจเคลื่อนไหวแตกต่างจากที่เห็นในข่าวทั่วไป ซึ่งมักรายงานราคาของสัญญารุ่นใกล้สุด กองทุนเปิด KTAM World Energy Fund หรือ เค ที Energy ระดับความเสี่ยงกองทุนเท่ากับ เจ็ด กองทุนหลัก บี จี เอฟ World Energy Fund ลงทุนหุ้นพลังงานทั่วโลก ซึ่งมีความสัมพันธ์ค่อนข้างมากกับราคาน้ำมันค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย sideway ระหว่างรอติดตามตัวเลขเงินเฟ้อของไทยวันจันทร์นี้ คาดว่าออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดที่ แปดเปอร์เซ็นต์ และรอติดตามการประชุม อี ซี บี วันที่ แปด กันยายน ขณะที่ยังมีแรงขายจากต่างชาติต่อเนื่อง ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยเงินบาทเปิดตลาดทยอยอ่อนค่าไปจนแตะระดับ สามสิบหกบาทแปดสิบห้า สตางค์ ก่อนที่จะกลับมาแข็งค่าสุดช่วงปิดตลาด ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลงค่ะ โดยถูกกดดันจากความกังวลว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลง แต่ตลาดปรับตัวลงไม่มากนัก เนื่องจากนักลงทุนระมัดระวังในการซื้อขายก่อนการเปิดเผยรายงานการจ้างงานของสหรัฐ นิกิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดขยับขึ้นเพียงเล็กน้อยค่ะ ขณะที่นักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจ หลังจากจีนสั่งล็อกดาวน์พื้นที่หลายแห่งในเมืองสำคัญ ซึ่งรวมถึงเมืองเซินเจิ้น เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสี่แปด จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ค่ะ โดยถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตพลังงานในยุโรป หลังจากที่ปรับตัวขึ้นในช่วงแรกขานรับการเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานอาจเริ่มชะลอตัวลง ซึ่งลดแรงกดดันที่เฟดจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรุนแรง ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันสาม ร้อยสิบแปดจุดสี่สี่ จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่จุดสองหก จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบจุดแปดหก จุด ลบ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดพุ่งขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ค่ะ โดยฟื้นตัวขึ้นเป็นวันแรกในรอบ หก วันทำการ หลังการเปิดเผยตัวเลขจ้างงานที่ชะลอตัวในสหรัฐ ทำให้นักลงทุนคลายความกังวลที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามตลาดยังคงปรับตัวลงในรอบสัปดาห์เป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกันค่ะ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับราคาพลังงานที่พุ่งขึ้น ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง จุด บวก สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบจุดสองเจ็ด จุด บวก สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า จุด บวก หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ชะลอตัวลงในเดือนสิงหาคม ซึ่งลดแรงกดดันที่เฟดจะต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดปรับตัวขึ้นในวันศุกร์ค่ะ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบหกดอลลาร์แปดสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมกำหนดนโยบายการผลิตน้ำมันของกลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส ในวันจันทร์นี้ ทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสามดอลลาร์สองเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดปรับตัวขึ้นในวันศุกร์ค่ะ โดยดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงหนุนแรงซื้อสัญญาณทองคำ เนื่องจากทำให้สัญญาณทองคำมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่นๆ นอกจากนี้ค่ะ การร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง ได้ช่วยหนุนสัญญาณทองคำด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ สัญญาณทองคำยังคงปรับตัวลงในรอบสัปดาห์โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สองเดือนธันวาคมบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ